โหงวเฮ้งของคนฉลาดดูอย่างไรฟังคลิปนี้ให้จบกันนะคะสวัสดีค่ะวันนี้พบกับอาจารย์ไม้น้ำเช่นเคยนะคะวันนี้อาจารย์ก็จะมาให้ความรู้ดีๆเกี่ยวกับการดูโหงวเฮ้งของคนกันนะคะสามารถเอาไปดูคนรอบๆตัวรอบๆข้างได้นะคะว่าเขาเป็นคนฉลาดแบบนี้หรือไม่นะคะโหงวเฮ้งต้องบอกก่อนว่าก็คือศาสตร์ชั้นสูงของชาวจีนนะคะที่มีมาแต่โบราณใช้พยากรณ์ความเจริญรุ่งเรืองและความสำเร็จในชีวิตของแต่ละบุคคลคุณสมบัติคนจากรูปลักษณะต่างๆของร่างกายที่สามารถบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดีได้นะคะในสมัยก่อนเนี่ยฮ่องเต้จะใช้พยากรณ์ขุนนางทั้งหลายที่จะเข้ามารับใช้ในวังกันนะคะและวันนี้อาจารย์จะมาให้ความรู้เบื้องต้นในการดูว่าคนฉลาดนั้นมีโหงวเฮ้งกันอย่างไรบ้างข้อแรกเลยนะคะหน้าผากต้องกว้างค่ะการมีหน้าผากกว้างนั้นจะบ่งบอกถึงมันสมองที่เยอะฉลาดรอบรู้นะคะและสองขอบหูด้านนอกนะคะโค้งยาวถึงติ่งหูนะคะอันนี้ก็จะอัจฉริยะเลยนะคะลองไปสังเกตกันดูนะคะใครฉลาดจะต้องมีข้อนี้ที่เข้าเกณฑ์แน่นอนค่ะและข้อสามนะคะดวงตาจะต้องสดใสขาวดำแยกสีชัดเจนค่ะแม้จะอายุเยอะแล้วก็ชัดนะคะตาขาวตาดำแยกกันชัดเจนและมองดูแล้วมีซิงค์หรือดวงตาเป็นประกายแวววาวแบบนี้นะคะก็จะเข้าเกณฑ์ด้วยนะคะและข้อสุดท้ายนะคะคิ้วชัดเป็นระเบียบแบบนี้นะคะยาวจากหัวตาไปถึงหางตาไม่ขาดตอนเป็นระเบียบสวยงามก็เข้าเกณฑ์เป็นคนฉลาดเช่นกันใครนะคะที่กำลังมองหาลูกน้องหรือลูกจ้างฉลาดฉลาดอยู่ก็สามารถเอาความรู้นี้ไปใช้กันได้นะคะคลิปหน้ามาพบกับความรู้ดีๆจากอาจารย์ไม้น้ำจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมกดติดตามที่เพจอาจารย์ไม้น้ำสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ